สวัสดีตอนเย็นที่บ้านครับผม เมื่อสามสี่วันที่แล้วเนี่ยผมสั่งขี้ไก่จากบ้านซำจานนะฮะ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นมา หกสิบ กระสอบนะเข้ามาส่งถึงบ้านนะกระสอบละสี่สิบบาทนะเพื่อนอยู่อยู่ในเขตเมือง <laughs> นะครับผม ขี้ไก่ทางนี้เนี่ยแกลบค่อนข้างจะเยอะกว่าขี้ไก่ความหนาแน่น ถ้าเทียบกับทางภาคใต้ภาคใต้เนี่ยแกลบจะหายากวันขี้ไก่เนี่ยเวลาเอา เข้าใส่กระสอบขายเนี่ยปริมาณขี้ไก่จะมากนะฮะ จะเหม็นฉึ่งทางนี้ <laughs> นะฮะ ถ้าจับน้ำยกดูเนี่ยจะมีจะเบานะมีปริมาณแกลบเยอะนะครับผมเพราะทางขอนแก่นเนี่ย มีการทำนาเยอะนะแกลบเลยหาง่าย นครศรีธรรมราชเนี่ยแกลบเริ่มหายากเดี๋ยวนี้นะฮะพื้นที่ทำนากลายเป็นสวนป่าหมดแล้วนะครับผม ผมจะรีบเอาใส่ต้นไม้ให้หมดก่อนวันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยเพราะรายงานอากาศของดรวัฒนาการบอกว่าวันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยฝนจะตกหนักทางอีสานเหนือ นะครับผม ถ้าอยู่ในกระสอบแล้วโดนน้ำฝนเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นผมจะ เอาใส่โคนต้นไม้นะที่ปลูกไว้รอบๆบ้านให้หมดนะทั้งหกสิบกระสอบ จะใส่ให้หมดภายในสองวันนี้แหละ <laughs> เพื่อรอฝนพอฝนตกเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นเหม็น นะครับผม แล้วก็ น้ำฝนก็จะได้ดึงเอา ธาตุอาหารในขี้ไก่ลงไป ในดินให้ต้นไม้ได้กินด้วยนะครับผม <laughs> นะหน้าฝนเนี่ยมมีแดดอยู่แล้วมีน้ำอยู่แล้วนะก็เติมปุ๋ยเติมดินให้อุดมสมบูรณ์นะ ปลูกต้นไม้เนี่ยอาศัยสี่ดีนะ ดินดีแดดดีน้ำดีแล้วก็เอาใจใส่ดีแค่นี้เอง <laughs> แล้วก็จะได้ของดีไว้กินครับผมสวัสดีครับ